สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะ นะแต่วันนี้เราก็ จะมาทบทวนนะการเรียนเมื่อวาน เราเรียนเรื่อง หน่วยอารมณ์และความรู้สึกนะคะนะเมื่อวานเราเรียนเกี่ยวกับ อารมณ์ของการดีใจ นะคะดีใจ มีความสุขก็แสดงออกด้วยการยิ้มนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้อีกอารมณ์หนึ่งก็คืออารมณ์ของการเสียใจนะคะ การเสียใจ อ่าเราจะได้จะแสดงออกอย่างไรนะคะเสียใจก็คือร้องไห้นะคะเป็นการแสดงออกทางสีหน้า อ่าแล้วก็ มีอาการแบบอ่ายังไงคะ เด็กๆเคยเป็นไหมเวลาพ่อแม่ขัดใจนะคะไม่ได้ ของเล่นอย่างที่ต้องการ เด็กๆทำยังไงคะ อ๋อเสียใจใช่ไหมคะแล้วก็เป็นยังไงลูกก็ร้องไห้นะคะร้องไห้เพราะความเสียใจ น้อยใจ หรือ บางครั้งนะ การร้องไห้ก็แสดงออกจากความเจ็บปวดนะคะเหมือนเราไปหกล้มนะคะวิ่งไปแล้วล้มมีบาดแผล ที่ขาที่เท้าหรือที่แขน เด็กๆก็ ร้องไห้นะคะนั่นคือการแสดงความเสียใจด้วยการ ร้องไห้นะคะ และเวลาเราเสียใจนะคะในภาษาอังกฤษเขาก็จะบอกว่าอุ้ย I am sad sad ก็คือฉันเศร้าฉันเสียใจก็เลยร้องไห้นะคะเป็นการแสดงออกอของคนที่กำลังมีความรู้สึกเสียใจก็ร้องไห้นะคะอ่าแล้วภาษา จีนนะคะภาษาจีนก็บอกว่าเปยซังก็คืออาการเศร้านะคะเศร้าเสียใจนั่นแหละค่ะก็ต้องเป็นยังไงคะร้องไห้ออกมานะคะอ่า เสียใจก็ร้องไห้นะคะอ๋อไม่ได้ดั่งใจ น้อยใจพ่อแม่ไม่ให้เล่นโทรศัพท์เด็กๆก็ร้องไห้เสียใจนะคะอ่าแต่ดีไหมคะไม่ดีค่ะนะเหมือนตอนเช้าเด็กๆมาโรงเรียนร้องไห้ไม่อยากจากพ่อแม่ อยากอยู่กับแม่อ่าเด็กๆบางคนร้องไห้ แต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะนะร้องไห้ได้แต่ เวลาตอนเช้าที่เด็กๆมาโรงเรียนร้องไห้เป็นยังไงคะโอ้เด็กๆเศร้าตั้งแต่เช้าไม่มีความสุขก็จะเรียนไม่รู้เรื่องนะ อ่าแล้วพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้อีกอารมณ์หนึ่ง อารมณ์ของความโกรธนะเป็นยังไงนะคะอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันสำหรับวันนี้ อ่าเราเรียนรู้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ